สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดคนดู live stream สดของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้กดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะ ก็เลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มในส่วนของคนดู live stream สดเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะผมเพื่อนๆก็จะเจอเลยนะคลิกเข้าไปครับบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์ live stream สดของเพื่อนได้เลยนะเป็น live stream สดนี้นะผม เอา copy ลิงก์นี้มาคนดูตอนนี้อยู่ที่3คนนะครับกดวางลิงก์ได้เลยนะก็ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100คนเลยแล้วกันนะครับแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ100คนนะผมตกราคาอยู่ที่12 บาทเองเท่านั้นนะคือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดคนดู live stream สดของเรากำลังทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้จะเป็นวันที่นะเลขรหัสออเดอร์ก็บอกอยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะผมขวาสุดนี่ก็เป็นสถานะรอดำเนินการนะเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูบริการนะก็จะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินเนาะจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะ เดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะ สแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินหน่อยเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะผม ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วสามารถมีรายได้เสริมได้อีกนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะผมเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ได้ฟรีๆที่เมนูนี้ได้เลยนะผมกดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะก็จะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วนะสามารถ รับในส่วนของยอดวิว ฟรีๆอีกนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหรือว่าเมนูติดต่อแอดมินนั่นเองนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้ผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดคนดู live stream ที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ ยังไม่เพิ่มนะอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะผมเพราะเว็บไซต์เขา run ตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะผมถ้าเกิดยอดคนดูยังไม่เพิ่มขึ้นมานะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆละกันนะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนดู live stream ของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยละกันครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดคนดู live stream สดของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดแชร์อะไรต่างๆเพื่อนๆได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ